ค่ะเรามาดูของดีทั่วไทยกันบ้างนะคะ จะไปกันที่สุพรรณบุรีที่นี่มีการจัดงานเทศกาลกระบองเพชรนะคะ
ค่ะ
ดอกไม้แห่งผืนทะเลทรายนั่นเองนะคะ ที่นี่เขาบอกว่ามีการรวบรวมพันธุ์พืชในกลุ่มแคคตัส แล้วก็กลุ่มไม้อวบน้ำเพื่อให้ประชาชนที่สนใจได้เรียนรู้พืชทะเลทรายค่ะ ต้นกระบองเพชรชนิดต่างๆนะคะ ที่ถูกนำมาจัดแสดงภายในโรงเรือนของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร ในตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ โดยมีการจัดรวบรวมพันธุ์พืช 2 กลุ่มค่ะ นั่นก็คือกลุ่มแคคตัส แล้วก็กลุ่มไม้อวบน้ำนะคะ รวมทั้งหมดกว่า 84 ชนิดมากกว่า 40,000 ต้น ตลอดจนการจัดแสดงไม้ดอกไม้ประดับอื่นๆ อีกมากมายด้วยค่ะ
ภายในงานมีการจัดนิทรรศการการถ่ายทอดความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพืชทะเลทรายค่ะเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มาศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นการปลูกเพื่อการขายหารายได้เสริมหรือจะปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะเลือกซื้อตะบองเพชรไม้ดอกได้มีไม้ผลด้วยราคาถูกแน่นอนค่ะเพราะว่ามาจากเกษตรกรโดยตรงเลยนะคะงานแสดงต้นกระบองเพชรนี้นะคะจะจัดถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ค่ะ
ค่ะก็มีเวลาอีก 3 วันนะคะ ถ้าใครชอบกระบองเพชรหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยก็ไปกันได้ที่นี่รวบรวมกว่า 40,000 ต้นเลยค่ะ
ต้นตะบองเพชรนี่เป็นต้นที่เลี้ยงง่ายนะคะก็เอาไปไว้ในที่ที่อุณหภูมิเหมาะสมค่ะถ้าเราเลี้ยงดีเนี่ยนะคะก็จะมีดอกออกมาสวยงามทีเดียวแต่ละต้นก็จะมีดอกที่แตกต่างกันไปด้วยไปกันที่อำเภอ
ค่ะ